นุ๊ก สามีน้ำตาไหลไม่รู้สึก โพสต์นี้ได้ผลกลับมาเถอะภรรยาต๊ะลั่นกลับมาทำอะไร นุ๊ก สุทธิดาต้องประคับประคองครอบครัว หลังฮาคิม สามี พาสปอร์ตและวีซ่าหมดอายุ ต้องกลับประเทศมาเลเซีย ซึ่งต้องใช้เวลาในการดำเนินขอวีซ่าเพื่อกลับมาหาภรรยาและลูก สามีถึงขนาดน้ำตาไหลอยากกลับบ้าน โดยนุ๊กรีโพสต์ภาพฮาคิมสามี โชว์กล้ามโตหุ่นแน่นนักกีฬา พร้อมเผยว่า โพสต์ขนาดนี้กลับมาเถอะ เดือนก่อนสามีน้ำตาไหลอยากกลับบ้านไม่รู้สึกอะไร โพสต์นี้ได้ผล ถ้าจะโพสต์ขนาดนี้กลับบ้านเถอะ ทั้งเพื่อนๆในวงการและแฟนคลับแห่ให้กำลังใจ และคอมเมนต์ติดตลก ความหุ่นล่ำแน่นของสามี อาทิ อ้วนรังสิตคอมเมนต์ว่าแน่นมาก ส่วนบุ๋มภรรยาต๊ะบอยสเก๊าก็คอมเมนต์ติดตลกว่า กลับมาทำอะไรกันหรอคะคุณพี่นุ๊ก ซึ่งนุ๊กก็ตอบว่า แค่คิดถึงเป็นต้น ขณะที่ฮาคิมสามีโพสต์ภาพนุ๊กและลูกๆในวันปีใหม่ พร้อมหัวใจสีแดง3ดวง พร้อมแคปชั่นอักษรชื่อของสมาชิกในครอบครัว นุ๊ก ฮาคิม และลูกๆทั้ง3คนโดยว่า NHPPA